ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ พลีมัธเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้เวลา 2 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านพลีมัธเล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 5 เกม เสมอ 6 เกม แพ้ 9 เกม ยิงประตูได้ 22 ประตู เสียประตู 30 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้เล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 11 เกม เสมอ 2 เกม แพ้ 7 เกม ยิงประตูได้ 38 ประตู เสียประตู 26 ประตู มาต่อกันที่ค่าเฉลี่ย status ของทั้งสองทีม เริ่มกันด้วยทางฝั่งของพลีมัธครองบอลอยู่ที่ 45.9%จ่ายบอล 77.4%คลีนชีต 14%โอกาสยิงประตู 71%โอกาสเสียประตู 86%มีประตูในครึ่งแรก 57%เสียประตูในครึ่งแรก 43%โอกาสมีประตู 57%โอกาสพลาดทำประตู 29%มาต่อกันที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ครองบอลอยู่ที่ 62.7%จ่ายบอล 88.2%คลีนชีต 24%โอกาสยิงประตู 86%โอกาสเสียประตู 76%มีประตูในครึ่งแรก 76%เสียประตูในครึ่งแรก 29%โอกาสมีประตู 62%โอกาสพลาดทำประตู 14%สถิติการเจอกันทั้งหมด 11 ครั้ง ทางฝั่งของพลีมัธชนะ 3 ครั้ง เสมอ 4 ครั้ง แพ้ 4 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 9 ประตู เสียประตู 11 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ชนะ 4 ครั้ง เสมอ 4 ครั้ง แพ้ 3 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 11 ประตู เสียประตู 9 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของพลีมัธจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.10 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.50 ประตู มาต่อทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 30%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.90 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.30 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของพลีมัธเสมอกับ QPR ด้วยผลสกอร์ 1-1 ชนะรอเทอร์แฮมด้วยผลสกอร์ 0-1 แพ้บริสตอลซิตี้ด้วยผลสกอร์ 0-1 แพ้นอริซิตี้ด้วยผลสกอร์ 2-1 แพ้เพรสตันด้วยผลสกอร์ 0-1 มาต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ผลงาน 5 นัดหลังสุด แพ้มิลวอลด้วยผลสกอร์ 1-0 ชนะเบอร์มิงแฮมด้วยผลสกอร์ 2-1 ชนะนอริซิตี้ด้วยผลสกอร์ 3-1 แพ้บริสตอลซิตี้ด้วยผลสกอร์ 1-0 แพ้เชลซีด้วยผลสกอร์ 4-2 ต่อกันที่ผลงานในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่งพลีมัธลงเล่นไปทั้งหมด 42 นัดอยู่อันดับที่ 20 ของตารางคะแนนมีอยู่ 45 คะแนน ชนะ 11 ครั้ง แพ้ 19 ครั้ง เสมอ 12 ครั้ง มาต่อกันด้วยทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ลงเล่นไปทั้งหมด 41 นัดอยู่อันดับที่ 1 ของตารางคะแนนมีคะแนน 88 คะแนน ชนะ 28 ครั้ง เสมอ 4 ครั้ง แพ้ 9 ครั้ง คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของพลีมัธจะมาในแผน 3-4-3 ผู้รักษาประตูจะเป็น ไมเคิลคูเปอร์ กองหลัง 3 คนจะเป็น ลูอิสกิฟสัน แดนสกา แอชลีย์ฟินลิป กองกลาง 4 คนจะเป็น บาลีมัมบา จอร์แดนโฮตัน อดัมแรนเดน โจเอ็ดเวิร์ด แนวรุก 3 คนจะเป็น คันลัมไร ไรอันฮาดี มอร์แกนวิทเทเกอร์ ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้จะมาในแผน 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็น แมตต์เฮอร์แมนเซน กองหลัง 4 คนจะเป็น ริคาโดเปเรรา วอลฟาส ยานิกเวสเตอร์การ์ด คันลัมดอย กองกลาง 3 คนจะเป็น วินเฟรด เอนดิดี แฮร์รี่วิง เคียแนนดิวบิวรี่ฮอน แนวรุก 3 คนจะเป็น ยูนุสสักกุล เจมี่วาดี สเตฟี่มาวิดีดี มาดูรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งพลีมัธไม่มีรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บ มาต่อกันที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้จะประกอบไปด้วย 1. แครีซูทา 2. เคซี่แม็กเอเทีย ผลงานการเจอกัน 7 ครั้งหลังสุดจบด้วยที่พลีมัธชนะไป 2 ครั้ง เลสเตอร์ซิตี้ชนะไป 2 ครั้งและเสมอกันไป 3 ครั้ง AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่เลสเตอร์ซิตี้จะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 3 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้จะอยู่ที่เลสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะเหนือพลีมัธด้วยผลสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับหากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ